เป็นคาถาที่รุนแรงขึ้นเนี่ยผมนี่ลูกไฟระเบิดต่อไปอันนี้แล้วก็แบบนี้ครับผมคาถาอะไรเอ่ยเฮ้ยเสกแมงมุม <laughs> ช่วยด้วย เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Ninja Hand ผสมผสานคาถานินจานั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่คล้ายๆกับเกม Magic Hand ที่เราเพิ่งเล่นกันไปนะแต่สำหรับในเกมนี้จะเป็นการทำท่าเหมือนประสานอินก็จะมีรูปแบบของคาถานินจานะครับที่ต้องใช้มือในการทำท่าต่างๆนะครับผมสร้างออกมาโจมตีใส่ศัตรูกันให้ได้น่าตื่นเต้นจริงๆเลยนะเกมนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคาถาที่เราจะได้ใช้ในวันนี้จะเป็นคาถานินจาแบบไหนกันบ้างนะครับผมรอรับชมได้เลยก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการผสมผสานคาถานินจาในวันนี้จะเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหเริ่มมานี่ประสานอินแล้วก็เฮ้ยชึบนี่มาเป็นคาถาไฟโอ้โห ตัวแตกกระจายเลยเพื่อนสำหรับในตอนนี้เราจะต้องทำอะไรกับตรงนี้เอ่ยอ๋อศัตรูอยู่นี่เอ้ยประสานเนี่ยผมคาถาไฟ ยา ตัวแตกเหมือนเดิมม้วนคัมภีร์คาถาใหม่ด้านขวาละกันดูสิเฮ้ยเป็นเงินคราวนี้ชึบชึบตรงกลางด้านซ้ายเป็นคาถาอะไรเอ่ยโอ้โห เฮ้ยคาถาแบบว่าใช้ธาตุน้ำครับผมนี่สามเหลี่ยมฮึบยิงน้ำใส่โอ้โห ตัวแตกเป็นสายฟ้าไปด้วยต่อไปก็ตรงกลางอันที่หนึ่งอันที่สามเฮ้ยคาถาให้กระสุนปืนคราวนี้ก็ขอลองใช้กล่องของขวัญพิเศษกันหน่อยนะความสามารถคืออะไรเอ่ยเฮ้ยคาถาของขวัญแล้วก็ยังไงโอ้โหระเบิดน้ำแข็งนี่คาถาของขวัญเสกออกไป เนี่ยผมต้องรอศัตรูมาใกล้กว่านี้ก่อนนี่ใกล้ๆเอ้ยคราวนี้โอ้โหน้ำแข็งแล้วก็ระเบิดสุดยอดจริงๆสำหรับอือหือคาถาของขวัญแบบนี้เอาละดูสิใครจะตายก่อนกันนะอุ้ยโดนไปแล้วแล้วก็คนนี้เฮ้ยระเบิดสิเพื่อนโอ้โหต้องส่งกล่องใหม่ไปนี่เฮ้ยเสกกลายเป็นนกพิราบโอ้โหเรียกได้ว่าคาถานี่เยอะแยะไปหมดเลยนะไหนดู skill หน่อยสินี่มันมีแบบว่าไฟขั้นสองกันด้วยเหรออือหือเยอะแยะจริงๆน่าจะสามารถดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกกันได้อยู่นะมาแล้วจ้าคาถาไฟขั้นที่สองคาถาไฟบรรลัยกัน จับโอ้โห เป็นคาถาที่รุนแรงขึ้นเนี่ยผมนี่ลูกไฟระเบิดคาถาไฟโอ้โห ต่อไปอันนี้แล้วก็แบบนี้ครับผมคาถาอะไรเอ่ยเฮ้ยเสกแมงมุม <laughs> ช่วยด้วย มีแบบว่ามือแบบใหม่กันด้วยนะอืมได้เป็นเงินช่างมันขอใช้เป็นเจ้าไก่ระเบิดละกันโอ้โหคราวนี้ไก่ระเบิดไปแล้ว <laughs> มาเพื่อนอืมเจ้าไก่โอ้โห รู้หน้าที่ในการอืมต่อสู้จริงๆแทบไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะไปเจ้าไก่ระเบิดไปเลยเพื่อนดุ้ม เรียบร้อยเรายังไม่ได้ลองคาถาจนหมดเลยนะเดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันหน่อยอุ้ยรู้สึกว่าจะมีท่าใหม่กันด้วยเฮ้ยชุบอ่าแล้วก็ประสานแบบนี้เฮ้ยเป็นคาถาอะไรเอ่ยอู้หมัด <laughs> คลื่นน้ำครับผมนี่แป๊บหนึ่งนะปั๊บปั๊บคาถาใหม่อุ้ยคาถาแบบว่าหยุดชะงักแล้วก็อันนี้ปึ๊บปึ๊บเอ้ยคาถาโอ้ยดาวกระจายคาถาปาดดาวกระจายเพื่อนจึ๊ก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  ใช้อีกใช้อีกค่อนข้างจะถูกใจ อย่า แม่ก็เรียกได้ว่ากว่าจะจำคาถาได้หมดมึนงงกันเลยทีเดียวเฮ้ยอยากจะได้มือนี้เป็นถุงมือเหมือนแบบพวกแสงอุสาเฮ้ยนี่มันหมานินจาครับผมมาแล้วจ้าถุงมือใหม่โอ้โห สวมใส่กันแล้วเพื่อนคราวนี้ก็ใช้แบบหืมเฮ้ยหมานินจาไปถล่มมันโอ้โห กัดเละไปหมดจึ๊บจึ๊บคาถาอะไรเอ่ยโอ้นี่ไง เออขึ้นน้ำเฮ้ยโดนตัวประกัน <laughs> แม่อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองแล้วก็อันสุดท้ายเฮ้ยจึ๊บเอ้าคาถาแบบหืมดินปืนระเบิดเอาใหม่นะเพื่อนชึบชึบเฮ้ยคาถามาแล้วจ้าปุ้ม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 โอ้โห แม่เรายังไม่ได้อัปเกรดความรุนแรงของคาถาใหม่ๆกันเลยนะอุ้ยสงสัยจะยาวเกมนี้ชึบชึบแล้วก็อันสุดท้ายเหมือนเดิมอย่าดินปืนระเบิดได้ใช้จนได้อืมอันที่หนึ่งอันที่สามอันสุดท้ายดูสิเฮ้ยดาบแบบว่าฟันโอ้โหเฮ้ยสุดยอดคาถาดาบพิเศษอย่าชิงชิงชิงโอ้ยไม่มีเหลือครับผมคราวนี้อันที่สองอันที่หนึ่งแล้วก็อันสุดท้ายว้าหุยนี่มันอะไรวะเนี่ยทำไมมือเป็นแบบนี้พร้อมจะต่อสู้หรือเปล่าเอ่ยเอ้ามันก็คือคาถาอะไรกันแน่วะเนี่ยดูสิไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยเพื่อนใช้คาถาใหม่ นี่หุยเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามจะอืมโอ้โหยเป็นคาถาที่เฮ้ยจะอ๋อมาต่อยโอ้ยเกะกะเหลือเกินหลบไป อืมโอ้ยไม่ยอมพังคาถาไฟมาก่อนเผาไป อย่า หนึ่งอันสุดท้ายอันที่สามดูสิคาถาสายฟ้าโอ้โห แม่เป็นลูกบอลจักระสายฟ้าซะด้วยนะเราแบบใช้คาถาหมดหรือยังเอ่ยเนี่ยผมอย่าจึ้มจึ้มจึ้มเหมือนเดิมเอาละคาถาใหม่ดูสิสามหนึ่งสุดท้ายเฮ้ยดิกนิ้วเอาเฮ้ยไม่มีคาถานี้สามสองสุดท้ายเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนี่มัน แม่เรียกได้ว่ามีแบบดาวกระจายลงมาจากฟากฟ้านี่มีดนินจาชึบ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 เฮ้ยไม่โดนไม่โดนนี่ผมลงมาใหม่หืมตัวแตกเฮ้ยโอ้โหเป็นอะไรที่รุนแรงใช้ได้เลยนะชึบชึบชึบนี่อันนี้โอ้คาถามือเงาอย่าบุ้ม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  สามสองสุดท้ายเฮ้ยเป็นอันนี้อุ้ยระวังโดนตัวประกันเออนั่นแหละตัวแตกไปสามสุดท้ายแล้วก็อันนี้ฮึบคาถาหัวใจโอ้โหเกิดความรักความหลงดูสิอย่าลำแสง <laughs> จึ๊บจึ๊บจึ๊บเนี่ยผมอืมดาวกระจายมาก่อนเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บเออเออมาต่อยชึบชึบชึบเฮ้ยใจเย็นโอ้ยเฮ้ยคาถาไฟเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหเกือบโดนฟันเข้าหน้าเลยนะโอ้โห ถุงมือนินจาสีชมพูอืมไม่ต้องก็ได้มั้งนี่ก็คือคาถาแบบว่าลงศพลองดูสิมาแล้วจ้าคาถาอัญเชิญลงศพเนี่ยผมไปคล้ายๆซอมบี้เกมนึงนี่นินจาจากโอ้โหในอดีตนะครับช่วยต่อสู้โชว์ เป็นวิธีการต่อสู้ที่น่ารักเหลือเกินนี่คาถาสุดท้ายเป็นยังไงอ่านี่ไงคาถามือปุ้ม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 โอ้โหแล้วก็ท่าสี่สองสามดูสิ เฮ้ยคาถาสับสนมาสี่สองสามไปเรื่อยๆโอ้โหโอ้โหเดินไปไหนก็ไม่รู้สามสองเฮ้ยโอ้ยคาถาหดตัวงั้นล่ะอืมเล็กลงไปอีกมาคาถาย่อส่วนแล้วก็โดนไฟซะเถอะเพื่อนอย่า แม่สนุกสนานดีเหลือเกินคาถานี้ย่อส่วนไปก่อนเฮ้ยจึ๊บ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 เออโอ้ดูสิตัวจะเล็กลงขนาดไหนเฮ้ยแทบไม่เห็นกันละเพื่อนเฮ้ยคาถาเสกเป็นมดแล้วก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมอืมต่อยโดนบ้างไหมเนี่ยไม่น่าย่อส่วนจนแบบว่ามองไม่เห็นกันเลยนะศัตรูอยู่ไหนก็ไม่รู้เอาผ่านกันละเพื่อนคราวนี้เฮ้ยอย่าย่อส่วนอีกแล้วไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็พลาดกันหรอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอู้อะไรวะเนี่ยประตูมิติดูดมาปั๊บปั๊บนี่ดูสิ่งของมารวมกันแล้วก็ตายซะเถอะเฮ้ยคาถาหมุนวนพายุ พลังมือตบหน้าอย่า เกี่ยวให้หมดคราวนี้ก็จะใช้คาถาอะไรกันดีเฮ้ยนี่มันคาถาฟองสบู่เดี๋ยวก่อนทำอะไรได้เฮ้ยดูดมารวมกันก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่โอ้โหสับสนแล้วก็อันนี้ไฟ ระเบิดไม่เฉพาะศัตรูนะที่สับสนตัวเราก็สับสนเรื่องคาถาเหมือนกันโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะดูคาถาใหม่ๆใน part หน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ